โรงพยาบาลกรุงเทพจัดงาน Open House ภายใต้ Tuning All Life ตรวจทุกช่วงจังหวะชีวิตที่ Health Design Center ชั้น 5 อาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลกรุงเทพ มุ่งเน้นการให้บริการแบบ Customize Health Check Up หรือชุดตรวจสุขภาพเฉพาะคุณตามความเสี่ยง และไลฟ์สไตล์ช่วยให้คุณรู้ลึกในเรื่องสุขภาพ และให้ความสำคัญกับผู้เข้ารับบริการในทุกไลฟ์สไตล์ พร้อมเชิญอินฟลูเอนเซอร์คุณเป้วง VTO และครอบครัวศรีนรงค์มาโชว์เพลงคลาสสิกแสนไพเราะสร้างบรรยากาศและสุขภาพดีๆในทุกจังหวะของชีวิต ท่านที่สนใจสามารถใช้บริการตรวจสุขภาพเฉพาะบุคคลได้ที่ Health Design Center ชั้น 5 อาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลกรุงเทพ หรือสอบถามรายละเอียดเพื่อเข้ารับบริการได้ที่ call center 1719 ค่ะ
ค่ะในกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะที่จะสร้างแพ็กเกจการตรวจสุขภาพที่มีความแตกต่างจากแพ็กเกจที่เคยมีทั่วไปนะคะอย่างที่บอกว่าเราจะต้อง Tune All Life นะคะชีวิตเรามีจังหวะที่ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนเดิมในทุกๆครั้งมันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงเฉพาะบุคคลนะคะขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน แล้วตอนนี้เรามีทีมงานคุณหมอเฉพาะทางที่คิดสร้างแพ็กเกจนี้ขึ้นมาให้แล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้ตรวจสุขภาพในแบบที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็เจาะลึกในแบบที่เป็นตัวของเราเองนะคะโดยทั่วไปเนี่ยแพ็กเกจการตรวจสุขภาพเนี่ยเรามักจะเน้นที่2ตัวหลักๆนะคะคือดูที่อายุกับที่เพศแล้วก็แต่ละที่เนี่ยก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะถ้าเราไปลองดูเนี่ยแต่ความต่างเนี่ยก็คือว่าปัจจัยในเรื่องของความเสี่ยงแต่ละคนเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็เรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันหรือแม้แต่ตัวเราในแต่ละช่วงจังหวะของชีวิตเนี่ยก็ไม่เหมือนกันตรงนี้เนี่ยเราให้คุณหมอเฉพาะทางในแต่ละโรคนะคะเป็นคนช่วยคิดช่วยดีไซน์เช่นเรื่องโรคหัวใจคุณหมอเฉพาะทางเรื่องโรคหัวใจเนี่ยเป็นคนคิดมาให้ว่าควรจะตรวจ item ไหนบ้างรายการอะไรบ้างนะคะโรคปอดคุณหมอปอดเป็นคนดีไซน์มาให้ว่าควรจะตรวจ อะไรบ้างแล้วก็ใช้เครื่องมือในการตรวจอะไรบ้างรวมถึงเครื่องมือในการตรวจเองเนี่ย ก็ใช้เครื่องมือที่ลึกขึ้นในการตรวจแต่ละอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจเรื่องของการตรวจปอดที่ใช้เครื่องมือในเชิงลึกมากขึ้น การที่เรามาตรวจสุขภาพนะคะทำให้เราได้รู้ถึงพื้นฐานสุขภาพของตัวเราเองบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าทุกอย่างเราสบายดีแต่เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วในร่างกายของเราเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างบางคนไม่เคยตรวจสุขภาพมาเลย30ปีกว่าๆมาตรวจครั้งแรกเนี่ยเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเขามีไตอยู่ข้างเดียว นะคะจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้เพราะพวกนี้มันไม่แสดงอาการเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆที่เราเกิดมาเนี่ยอวัยวะเราข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงมันครบหรือเปล่าฟังก์ชันมันเต็มที่หรือเปล่านะคะการได้ตรวจสุขภาพเนี่ยมันเป็นการได้บอกว่าพื้นฐานในร่างกายเรามีอะไรรวมถึงถ้าเกิดเจออะไรที่ผิดปกติเนี่ยด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ย ป้องกันได้รักษาได้แม้แต่โรคมะเร็งหลายๆอย่างในทุกวันนี้นะคะถ้ารู้ระยะแรกเนี่ยมันคือการรักษาชนิดที่เรียกว่าหายขาด นะคะ
ดีครับในฐานะ คนที่ อยู่ต่างประเทศค่อนข้างนานอยู่อังกฤษ 8 ปีอยู่อเมริกา 10 ปี แล้วก็เดินทางในฐานะศิลปินไปแสดงมากๆเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่ภาคภูมิใจมากนะครับกับการที่ได้อยู่เมืองไทยเนี่ยคือระบบ การ แพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีหรือเรื่องของ service นะครับผมกล้าพูดเลยว่าประเทศไทยดีที่สุดในโลกนะครับไม่ใช่แค่ในเอเชียในเรื่องของ service เรื่องของความพร้อมเรื่องของความทันท่วงที ถ้าคุณไปประเทศอื่นๆเนี่ย บางทีมันไม่ได้แบบนี้ นะครับในหลายๆเคสจะเป็นประเทศญี่ปุ่นก็ดีอะไรก็ดีเขาจะมีระบบยุโรปเนี่ย ฟังดูเหมือนเขาจะเจริญกว่าเราใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ยการเข้าถึงแพทย์ในยุโรปนี่เป็นสิ่งที่โหดร้ายมากนะครับอเมริกาก็ไม่ได้ต่างกันนะครับดังนั้นผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ตั้งใจฟังร่างกายตัวเองให้ได้มาก มันอยู่ในคอนเซปต์ของคำว่าจูนนะครับดังนั้นเรา จูนตัวเองก่อนเลยตั้งใจฟังว่าร่างกายเรามันบอกว่าอะไรเรารู้นะฮะร่างกายเราฉลาดมากเขาจะหาวิธีบอกคุณเอง เมื่อหาวิธีบอกแล้วคุณก็มาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าเฮ้ยร่างกายผมมันบอกแบบเนี้ย มันเป็นยังไงนะครับดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจแล้วก็ใช้ประโยชน์กับ การบริการแล้วก็ความสามารถของแพทย์ไทยนะครับแล้วการเข้าถึงเนี่ยไม่ว่าจะ เป็น คนอายุเจนไหนก็ตามไม่อยากให้ใช้คำว่าเจนแล้วครับคือคำว่าเจนมันเหมือนบอกว่าอ๋อถ้าเป็นเจน4แสดงว่าเราเป็นคนแก่เหรอไม่ใช่มันคือเจนปัจจุบันมันคือเจน now อะ generation now พวกเราที่อยู่กันวันนี้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อ่ะคุณก็ดูแลปัจจุบันของคุณน่ะเพื่ออนาคตใช่ไหมครับดังนั้นอย่าคิดว่าคุณอายุน้อยเราจะไม่มีปัญหาอย่าคิดว่าอายุมากเราจะต้องไม่แข็งแรงไม่ใช่มันต้องลืมสิ่งนั้นไปเลยนะครับเราใช้ประโยชน์กับสิ่งที่ ประเทศไทยแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ย มีให้แล้วในเวลานี้นะครับอยากให้ทุกคน take advantage อะใช้มันซะเพราะว่ามันคือดีมากๆที่สุดในโลกที่หนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะดีมากเลยนะคะที่มีหลายๆแพ็กเกจให้เราเลือกตรวจที่เหมาะสมกับช่วงเวลาอย่างที่คุณหมอบอกมาก็คือมันไม่ใช่ช่วงอะไรมันคือช่วงตอนเนี้ยเรามีพฤติกรรมแบบนี้ตอนนี้เราอาจจะ ไปปาร์ตี้มาเราทำอย่างนี้เราจะต้องตรวจตับหรือเปล่าเขาก็มีแพ็กเกจที่ specific ให้เราเลือกหรือว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเรา มี PM 2.5 เราอยากจะตรวจเขาก็มีแพ็กเกจนี้ให้เลือกซึ่งเป็นการ customize ให้เหมาะกับเราจริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยดูแลเราทุก step ซึ่งยังหาไม่ได้หาที่ไหนได้เลยกล้าพูดเลยนะคะให้ใช้ผู้เชี่ยวชาญจริงๆใช้เครื่องมือที่ทันสมัยจริงๆเมื่อเราเจออะไรเราจะได้รักษาให้ทันท่วงทีอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็ตามหามานานมากเพราะว่าโดยปกติการตรวจสุขภาพนี่ก็จะเป็นการตรวจโดยทั่วไปเราก็จะได้ผลที่มันคล้ายๆเดิมว่าเราตรวจอันนี้นี่นี่นี่เราจะไม่มีการตรวจ specific เพราะว่าเครื่องมือหรือว่าการเริ่มต้นตรวจมันไม่ได้ไปเจาะลึกตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการป้องกันที่ดีอย่ารอให้อายุเยอะอย่าเพิ่งรอให้ร่างกายเราเตือนเราป้องกันไว้ก่อนดีกว่าอย่างวัย40อย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องรอให้ถึงนะคะบางคนคิดว่าอายุเยอะแล้วค่อยตรวจไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นจริงๆนะคะยิ่งเราเจอโรคเร็วเราก็จะรักษาแล้วก็ป้องกันไปในภายภาคหน้าได้เร็วขึ้นค่ะ
ค่ะก็ การตรวจสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่บางคนเนี่ยไม่คุ้นเคยแต่ในยุคใหม่เนี่ยการที่รอให้โรคมันแสดงอาการเนี่ยมันเป็นการรักษาปลายน้ำมากๆแล้วแล้วก็ระหว่างทางไม่รู้มีอะไรเสียหายไปบ้างแล้วนะคะและโดยเฉพาะเนี่ย Health Design Center เนี่ยลงเจาะลึกไปในโรคเฉพาะด้วยนะคะที่เราอาจจะมีความเสี่ยงที่เนื่องจากไลฟ์สไตล์เนี่ยบางครั้งเนี่ยโรคใน stage ที่มันเริ่มต้นใช่ไหมคุณหมอมันหาไม่เจอโดยการตรวจโดยทั่วไปนะคะถ้าเรามาที่นี่เนี่ยเราจะเจอได้เร็ว แล้วการได้เจอได้เร็วก็แก้ได้เร็วใช่ไหมคะ ก็ maintain ร่างกายได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะคะ ยังไงก็แนะนำนะคะตั้งแต่ 16 ปีจนถึงผู้สูงอายุเลยเนี่ยมีแพ็กเกจสำหรับทุกช่วงวัยนะคะ แล้วก็อย่าประมาทนะคะ เพราะว่าในหลาย ๆ โรคเนี่ยก็เป็นแอบแฝงแล้วอาจจะ show up มาตอนที่มันรุนแรงแล้วก็ได้
ค่ะก็เกี่ยวกับแพ็กเกจตรวจสุขภาพนะคะในคอนเซปต์ของ Tuning All Life นะคะเป็นการตรวจสุขภาพในแบบที่เฉพาะเจาะจงนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนทุกจังหวะของสุขภาพชีวิตให้เรารู้เท่าทันสุขภาพของเราเองนะคะก็อยากเชิญชวนทุกคนว่ามาตรวจสุขภาพกันนะคะแล้วก็เป็นการตรวจสุขภาพที่เป็นลักษณะของการเฉพาะเจาะจงในแบบของตัวเรานะคะเพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวนะคะ